สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพนี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์นะครับตรงกับวันที่ 4 กรกฎาคมพุทธศักราช 2564 ได้เวลาของบุญรวีตีข่าวเอาข่าวมาตีแผ่ให้ท่านทั้งหลายได้ฟังกัน ก่อนจะถึงเรื่องที่อยากจะคุยวันนี้ ก็คือเรื่องของการเมือง ซึ่งมันไม่ได้นิ่งอยู่กับที่ครับ การเมือง เขาเรียกการเมืองคึก กลางศึกโควิด การเมืองคึกกลางศึกโควิด กะจะพิชิตโทนี่วูดซัมคาเวทีอีสาน คืออีสานเนี่ยเป็นเวทีของพรรคเพื่อไทย แต่เวลานี้กำลังจะถูกท้าชกข้ามรุ่น จากรัฐมนตรีแป้งธรรมนัส เรียกว่าจะชกข้ามรุ่นครับ กะจะขวาดสสภาคอีสานให้หมด ของพรรคพลังประชารัฐจะขวาดสสอีสาน ของพรรคเพื่อไทยให้หมด กะให้สูญพันธุ์คราวนี้ เขามีแผนยังไงรอแป๊บเดียว เอาเรื่องใหญ่ก่อน เรื่องนั้นเรื่องรอง นะเรื่องใหญ่ก็คือเรื่องของโควิดที่มันตายกันทุกวันทุกวันทุกวัน เรียกว่า ป่วยทุกวันทุกวันจนเวลานี้ขึ้นแนวหน้าแล้วครับ ขึ้นแนวหน้าแล้วคนนินทาว่าเป็นอันดับหนึ่งของโลกแล้ว มันเป็นอย่างนี้ได้ยังไง มันมาอย่างนี้ได้ยังไง มันมาถึงจุดนี้ได้ยังไง แล้วเวลานี้พี่น้องโดนนอนตายกันคาบ้านแล้ว รัฐบาลบอกมีเตียงมีเตียงมีเตียงมาเลย แล้วมีเตียงให้เขานอนตายคาบ้านยังไง บางคนเป็นคนเร่ร่อนนะล้มแผลตายกลางถนนล้มแผล แต่สื่อใหญ่ๆไม่ค่อยออกฮะเกรงใจรัฐบาล ไอ้สื่ออย่างผม ถ้าเจอก็ต้องมารายงานให้ฟังกัน โฆษกรัฐบาลคุณอนุชาบูรพชัยศรีออกมาคุยโว มีเตียงพอมีเตียงพอนักข่าวไปถามว่าขณะนี้ คนป่วยที่ยังตกค้างและรอเตียงอยู่อีกจำนวนมาก โฆษกรัฐบาลบอกว่าพลเอกประยุทธ์ มอบให้กระทรวงสาธารณสุขประสานงานกับกทม.และทุกหน่วยงานดูแลและรับผิดชอบคนติดเชื้อเข้ารักษาในโรงพยาบาล โดยการให้ขยายเตียงทุกระดับ ผู้ป่วย เรียกว่าทุกระดับผู้ป่วยเพื่อนำไปสู่ระบบรักษาที่เร็วที่สุดคือสั่งเหมือนสั่งขี้มูก ประยุทธ์ก็สั่ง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 แต่ไม่รู้ว่ามันไม่มีเตียงจริงๆผู้สื่อข่าวเขารายงานว่าแม้รัฐบาลจะออกมาบอกว่ามีเตียงพอมีเตียงพอ สำหรับผู้ป่วยที่ยังไม่ได้รับการรักษา ซึ่งมันสวนทางกับการโกหกตอแหลของรัฐบาลบอกมีเตียงมีเตียงแต่จริงๆแล้วทำไมปล่อยเขานอนตายคาบ้านล่ะครับ มันสวนทางกันมันสวนทางกัน นะก็มีชาวบ้านเนี่ยเขาออกมาเล่าความจริง มากมายครับ ว่าเวลานี้ยังมีผู้ป่วยโควิดที่เสียชีวิตคาบ้านเพิ่มขึ้น ซึ่งไม่ตรงกับที่รัฐบาลออกมายืนยันเป็นอย่างมากอย่างเช่นยกตัวอย่างให้ฟัง ฟังให้ดีนะครับยกตัวอย่างให้ฟัง เดี๋ยวจะหาว่าออกมาแค่ออกมาโจมตีรัฐบาลอะไรก็โจมตีรัฐบาลไม่ใช่ มันเรื่องจริง รัฐบาลบอกมีเตียงมีเตียงแต่มันสวนทางกับความเป็นจริงจริงๆก็คือไม่มีเตียงยังไง เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน ผู้หญิงวัย 38 เสียชีวิตที่บ้านในชุมชนบ้านครัว เขตราชเทวี พอมา 28 มิถุนาสองแม่ลูกเสียชีวิตที่ชุมชน ย่านห้วยขวาง พอมาวันที่ 1 กรกฎาคม ผู้ชายอายุ 49 เสียชีวิตที่บ้านในซอย บรมราชชนนี 70 แขวงศาลาธรรมศพ เขตทวีวัฒนา พอมาวันที่ 2 กรกฎาคม เป็นผู้หญิงครับ อายุ 57 ปีคนป่วยติดเตียงเสียชีวิต ที่บ้านซอยพญานาคถนนบรรทัดทองแขวงถนนเพชรบุรีกรุงเทพ นี่คือเล่าย่อๆยังมีอีกเยอะที่เสียชีวิตคาบ้านแล้วก็ล้มแผลกลางถนน เรื่องอย่างนี้มันเป็นเรื่องที่สะท้อนใจอย่างผู้หญิงเสียชีวิตคาบ้าน พ่อเห็นลูกสาวตายคาเตียง ทนไม่ได้กระโดดตึกตายอย่างที่เป็นข่าวใหญ่เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี้ นี่มันคืออะไรกัน นี่มันคืออะไรกัน ฉะนั้นไอ้วัคซีนเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่ที่ไม่พอบางคนออกมาฉีดก็เสียชีวิต นี่ที่อุดรครับ อายุ 64 ปีเสียชีวิตกับโต๊ะกินข้าวสภาพศพไม่มีบาดแผลจากการสอบสวน ลูกสาวก็บอกพ่อมีโรคประจำตัวเป็นความดันโรคไตต้องฟอกไตแล้วก็ไปฉีดแอสตราเซเนกามาแต่ฉีดมาแล้วไม่มีอาการอะไร จนรุ่งเช้าก็ใบหน้าซีดหายใจไม่ออก พ่อกินข้าวเที่ยงเสร็จหายใจไม่สะดวกและก็ช็อกหมดสติเสียชีวิตปั๊มหัวใจไม่ได้ นี่คือเรื่องราวทั้งหลายทั้งปวงซึ่งมันสวนกับความเป็นจริงที่ผมบอก ทุกอย่าง รัฐบาลทำไปบอกว่ามีเตียงมีเตียงแต่จริงๆไม่มีครับ ไม่มี เหมือนกับไอ้เรื่องความจริงเรื่องวัคซีนเนี่ยมันเป็นเรื่องที่น่าตกใจ วันก่อนผมเล่าให้ฟังครับเล่าให้ฟัง วันก่อนนายแพทย์นครเปรมศรีนี่ผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนด้วยนะครับ นะคือฟังแล้วก็ช็อกอ่ะเอางี้ก็แล้วกัน ช็อกเพราะเวลานี้คนไทยเนี่ยตกอยู่ในความเสี่ยงทุกย่างก้าวครับ ในขณะที่ไวรัสโควิด -19 กลายพันธุ์เป็นเดลต้าอินเดีย ซึ่งเวลานี้มันแพร่ระบาดทั้งเมืองไทยเป็นระลอก 4 อย่างรวดเร็วครับ คุณหมอนครก็เปิดเผยในเวทีเสวนา วัคซีนโควิด -19 ไทยจะเดินต่อไปอย่างไรซึ่งกระทรวงสาธารณสุขเขาเป็นคนจัดเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา บอกว่าแอสตราเซเนกาที่ไทยใช้เป็นวัคซีนหลักของชาติ 61 ล้านโดส แต่มีปัญหาในการส่งออกมาตลอดว่าบริษัทแอสตราเซเนกาคาดว่า ในเดือนนี้กรกฎาคมสิงหาเดือนนี้เดือนหน้าเนี่ย บริษัทสยามไบโอไซเอนซ์จะผลิตวัคซีนให้ได้เดือนละ 16 ล้านโดส แต่เนื่องมาจากบริษัทต้องส่งให้บริษัทให้ประเทศอื่นด้วย ฉะนั้นในเดือนกรกฎาคมคือเดือนนี้แอสตราเซเนกาจะส่งมอบวัคซีนให้ไทย ไม่ถึง 10 ล้านโดส คำว่าไม่ถึง 10 ล้านโดสฉีดก็แค่ได้ 5 ล้านคน เพราะคนละ 2 โดสนี่ใช่ไหมล่ะ คุณหมอนครเปิดเผยว่าในสัญญาเนี่ยไม่มีการระบุว่าจะส่งให้เดือนละ 10 ล้านโดส มีแต่กรอกเวลา 61 ล้านโดสใน 1 ปี คุณหมอนครก็เล่าให้ฟังครับเพราะท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนอยู่แล้ว คุณหมอก็บอกเราพยายาม ขอว่าถ้ามีความเป็นไปได้ อยากจะได้สักเดือนละ 10 ล้านโดส แต่เมื่อดูความเป็นจริงแล้วมันทำไม่ได้ก็ต้องคุยกัน ไอ้ตรงนี้แหละครับที่ทำให้เราถึงบางอ้อ ไอ้วัคซีนแอสตราเซเนกาเดือนละ 10 ล้านโดส 10 ล้านโดสที่สัญญากันนะ ที่แท้ก็เป็นวัคซีนทิพย์วัคซีนโกหก ที่คุณอนุทินชาญวีรกุลรัฐมนตรีสาธารณสุข และก็พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาได้ฝันเอาเอง ฝันกลางวันแสกๆเพราะคุณหมอนครออกมาบอกความจริงหมอเขาไม่โกหกนะครับเป็นผอ.สถาบันวัคซีนด้วย ฉะนั้นคนโกหกก็ไอ้สองคนนั่นแหละ คุณหมอนครบอกผมได้รับจดหมายจากรองประธานของแอสตราเซเนกาบอกว่าจะส่งมอบวัคซีนให้ประเทศไทยได้เดือนละ 5 ล้านถึง 6 ล้านโดส ถ้าเราได้มาอย่างนี้จริงๆก็ต้องจัดหาวัคซีนจากแหล่งอื่นมาเพิ่ม สถาบันวัคซีนกับกรมควบคุมโรคกำลังจัดหาวัคซีนโดยเฉพาะชิโนแวคเข้ามาในเดือนกรกฎาคมสิงหา เพื่อเสริมวัคซีนให้มันได้ 10 ล้านโดสต่อเดือน แปลความว่า 2 เดือนนี้ก็ต้องซื้อไอชิโนแวคเพิ่มขึ้นอีก 5 ล้านโดส ราคาโดสเท่าไหร่รัฐบาลเขาไม่เปิดเผยครับ เขาไม่เปิดเผยเขาบอกโอ้โหเป็นความลับอย่างยิ่งเลยก็เลยไม่เปิดเผย ทีนี้ก็ฉีดแต่วัคซีนแอสตราเซเนกาแอสตราเซเนกา เมื่อวานหมอเขาก็เข้าชื่อกันกับประชาชนเป็นแสนนะถึงนายก ทำไมไม่เอาวัคซีนที่มีคุณภาพสูงที่มี mRNA ซึ่งทั่วโลกเขายอมรับอย่างเช่นไฟเซอร์กับมาโดน่า เวลานี้คนไทยเรียกร้องกันโอ้โหเสียงดังฟังชัด แต่รัฐบาลก็ทำเป็นบ่ฮู้บ่หายนะทำเป็นบ่ฮู้บ่รู้บ่เห็น นี่ก็คือเรื่องที่ พี่น้องประชาชนเดือดร้อน แต่ท่านทำเป็นไม่รู้ เอาไอ้วัคซีนซึ่งคุณภาพต่ำเอามาฉีดเอามาฉีดเอามาฉีดบางคนฉีดไป2 เข็มก็ยังป่วยยังโดน นะหมอก็ยังมี ล่าสุดคนดังๆก็มีอย่างสมรักคำสิงก็นอนป่วยพังงาบพังงาบอยู่รอเตียงเหมือนกัน ฟังข่าววันนี้ยังไม่มารับเขาบอกรอเตียงตอนนี้คงมารับแล้วหรอมั้ง รอเตียง นี่มันค้านกับความเป็นจริงแหละครับ ก็เอามาเล่าให้ฟังซะก่อนที่จะเข้าเรื่องใหญ่ เรื่องใหญ่ก็คือธรรมนัส ท้าดวลกับโทนี่วูดซัม บอกว่าจะชิงรากหญ้าจากอีสานยังไงก็สู้แป้งไม่ได้ เพราะแป้งบุกไปชนะทุกครั้งเมื่อมีการเลือกตั้งซ่อม ธรรมนัสตอนนี้เขาเป็นเลขาพรรคพลังประชารัฐ ตำแหน่งในรัฐบาลคือรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ คนในพรรคเรียกว่าผู้กองนัท ประกาศที่จะลุยพื้นที่ภาคอีสาน และ จะล้มแชมป์ใหญ่คือเพื่อไทย หมายความว่าคุณล้มเพื่อไทยก็คือล้มทักษิณล้มโทนี่วูดซัมนั่นแหละ จะล้มได้ไหม แต่ฟังที่เขาคุยว่าล้มได้ จริงๆแล้วเนี่ยนะครับ คุณทักษิณหรือโทนี่วูดซัมเนี่ย ต้นตำรับของนโยบายครองใจรากหญ้านะครับ ธรรมนัสเคยอยู่พรรค เพื่อไทยมาก่อนก็คงรู้ดี เพราะว่าธรรมนัสเคยอยู่ตรงนั้น เคยสมัครเป็นสสบัญชีรายชื่อมาก่อน ก่อนที่จะ ออกมาอยู่พรรคพลังประชารัฐ ฉะนั้น เรื่องของคุณธรรมนัสเนี่ยดร.ทักษิณเคยพูดไว้ เมื่อตอนปลายเดือน ในรายการคลับเฮาส์ ของกลุ่มแคร์ที่เขา ออกมาสนทนากัน นะดร.ทักษิณก็ยอมรับนะ บอกรู้จักกันครับ รู้จักกันร้อยเอกธรรมนัสนะเป็นรุ่นน้องในโรงเรียนเตรียมทหาร แต่ไม่เคยทำงานร่วมกัน นอกจากนั้น ก็ทราบว่าเขามาอยู่กับพรรคเพื่อไทยช่วงหนึ่ง ก็ได้พูดคุยกันบ้างในฐานะรุ่นน้อง ที่ผ่านมาก็เห็นว่าเป็นคนที่มุ่งมั่นในทางการเมือง อยากจะเติบโตในทางการเมืองก็เป็นเรื่องส่วนของตัวของท่าน ตอนที่ท่านออกไปอยู่พลังประชารัฐก็ทราบว่าท่านออกไปและวันนี้ ก็ได้เป็นเลขาธิการพรรค ดร.ทักษิณบอกว่าก็เป็นเรื่องภายในของพรรคเขา เราจะไปวิจารณ์เขาไม่ได้พรรคการเมืองก็ต่างคนต่างมียุทธศาสตร์ของตัวเอง พรรคพลังประชารัฐอาจจะมองว่าท่านธรรมนัสเป็นคนใจถึงพึ่งได้แล้วก็คิดว่าเลือกตั้งครั้งหน้าคนต้องใช้เงินใช้ทอง นะคงต้องใช้เงินใช้ทองในการเลือกตั้งครั้งหน้าเพราะธรรมนัสมีตังมีกล้วยเยอะ ดร.ทักษิณบอกจริงๆแล้วเนี่ย การเลือกตั้งเมื่อไหร่ก็ต้องใช้เงินใช้ทอง มันไม่เป็นประโยชน์กับประเทศทั้งนั้นล่ะการใช้เงินใช้ทอง ตอนนี้บางพรรคเร่งหาเงินหาทองเตรียมที่จะใช้เงินใช้ทองเต็มที่เหมือนกัน ซึ่งมันเป็นเรื่องไม่ดีกับประเทศไทย นี่คือพี่โทนี่สอนน้องครับ เขาเรียกว่าพี่โทนี่สอนน้องคือสอนน้องธรรมนัสในฐานะเป็นรุ่นน้องเตรียมทหาร บอกว่าอยากจะบอกน้องว่าอย่าไปทำแบบนั้น เราสร้างนโยบายดีๆ เราไปสัญญากับประชาชนแล้วก็ทำให้ได้ แล้วประชาชนเขาก็สนับสนุนเราเอง และคุณธรรมนัสเองก็ต้องตัดสินใจว่าต้องคิดว่าวันนี้ เมื่อมีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ก็ต้องฟังแล้วก็ปรับปรุงตัวเองเพื่อจะได้เป็นนักการเมืองที่ดีในอนาคตนี่ทักษิณพูดอย่างนี้ไว้วันก่อน หลังจากคุณทักษิณพูดหรือโทนี่วูดซัมพูดแล้ว ไม่กี่วันต่อมาครับร้อยเอกธรรมนัสก็ออกมาพูดเมื่อวาน ออกมาพูดที่หน้าทำเนียบรัฐบาลถึงยุทธศาสตร์ของพรรคพลังประชารัฐ ในการเลือกตั้งครั้งหน้า ทั้งที่มันยังไม่เลือกตั้ง มันยังไม่เลือกตั้งตอนนี้ มันเป็นการเมืองกลางศึกโควิดครับ แต่ก็เป็นที่ไว้ใจไม่ได้ธรรมนัสก็เตรียมการเต็มที่เหมือนกัน วางยุทธศาสตร์ไว้เต็มที่ นะบอกว่าเราจะนำนโยบายที่เคยหาเสียงไว้ เอามาสู่ภาคปฏิบัติและให้เป็นประโยชน์กับประชาชน ผมก็ตะโกนถามว่า พรุ่งนี้ฟังรายการผม ข่าวทะลุไมค์ผมถามว่าเยอะแยะ ว่าคุณทำได้เหรอ ตอนเลือกตั้งคุณบอกว่าไง1 2 3 4 5คุณจะทำนั่นทำนี่ทำนั่น ผมก็ต้องออกมาทวงให้พี่น้องประชาชนเหมือนกัน ทวงให้กับคนอีสานว่าที่คุณไปสัญญาเขาไว้ว่าไง แล้วคุณทำไม่ได้ แล้วคุณทำไม่ได้ เมื่อคุณทำไม่ได้คุณก็จะไปลอกนโยบายเขาจะเอาโมเดลจากเมืองจีนมา แล้วมันคุ้มไหม ผมไม่ไว้วางใจครับผมกลัวครับ ฉะนั้นผมกลัวอะไรพรุ่งนี้อย่าพลาดรายการข่าวทะลุไมค์ก็แล้วกัน คือนอกจากนี้เนี่ยคือเรื่องกติกาบัตร2ใบกับบัตรใบเดียวเนี่ย2ใบ ไม่รู้มันจะผ่านหรือเปล่ารัฐธรรมนูญที่ขอแก้ แต่ได้ข่าวว่า ผู้นำเขาไม่ปลื้มเพราะเขากลัวโทนี่วูดซัม เขากลัวแลนสไลด์ไงว่าเพื่อไทยจะแลนสไลด์เอาไปซะหมดถ้าบัตรใบเดียว ฉะนั้น แน่นอนเมื่อไม่ปลื้ม โอกาสที่จะกลับไปสู่บัตรเดิมเหมือนเดิมอ่ะไม่เปลี่ยนไม่แปลงรัฐธรรมนูญญัตติที่13ของพรรคประชาธิปัตย์อาจจะไม่เปลี่ยนไม่แปลง เพราะว่ายังไงบัตรใบเดียวเขาก็ได้เปรียบรัฐบาลได้เปรียบ คุณธรรมนัสเขาก็บอกเขาพร้อมทุกอย่าง จะบัตรใบเดียวบัตรสองใบการเมืองไม่มีอะไรแน่นอน คราวที่แล้วเนี่ย เขาเล่าให้นักข่าวฟังนะครับคราวที่แล้วการเลือกตั้งเมื่อปี 2562 เนี่ย พรรคพลังประชารัฐได้สสเขตมา101คนสสบัญชีรายชื่ออีก20รวมแล้ว พรรคพลังประชารัฐมีสสทั้งหมด2ระบบนะบัญชีรายชื่อกับสสเขตเนี่ย121คน ฉะนั้นถ้ามีการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่รู้อีกเมื่อไหร่อยู่ที่นายก เขาบอกว่าเขาจะขวาดอีสานให้หมด มั่นใจว่าต้องชนะ ทีนี้นักข่าวเขาก็ตาโตสิครับก็บอกเฮ้ย ฝันไปขนาดนั้นเหรอ แล้วเน้นภาคไหนมากที่สุดครับ ผู้กองธรรมนัส ผู้กองบอกผมเอาอีสานนี่แหละ อีสาน มุ่งไปที่รากหญ้าคนจนอ้าว ทำไมล่ะชอบคนจนรักคนจนมากแล้วช่วยคนจนได้ยังวันนี้ เขาบอกเนี่ยฐานเสียงของเพื่อไทยก็คือคนจน คนจนเนี่ยเขาชอบฐานเสียงของเพื่อไทยเพราะอะไรบัตรทองรักษา30 บาทแล้วเขาทำจริง แต่พลังประชารัฐเนี่ย บอกข้าวเวียนละ 18,000 เวลานี้ เหลือ 6,000 7,000 เอางี้ก็แล้วกัน ก็ทำให้มันตามที่เราคุยที่เราเป็นแกนนำรัฐบาลด้วยถามว่าทำได้ไหมเมื่อประยุทธ์จะทำสักอย่าง แต่ประยุทธ์ไม่ได้เกี่ยวกับเพื่อไทยนี่แหละสิ ที่จริงนะนายกมันต้องเป็นหัวหน้าพรรคหรือเป็นสมาชิกพรรค มันถึงจะมีความผูกพันกับพรรคการเมือง ท่านเน้นที่จะ ให้ระบอบมันโตขึ้น แต่เอาละนี่มันไม่ใช่ระบอบประชาธิปไตยเต็มใบมันเป็นระบอบประยุทธ์ ระบอบประชาธิปไตยเต็มใบมันไม่ใช่มันแค่สลึงเดียวอย่างที่ผมบอก ธรรมนัสเขาก็มุ่งมั่นว่าจะล้มแชมป์ภาคอีสานให้ได้คือเพื่อไทยเขาบอกผมลงพื้นที่มาตลอด3 ปีมั่นใจว่าผมชนะคนจนที่เรียกว่าคนรากหญ้าแน่ผมเจาะได้ก็แล้วกัน นะผมเจาะได้ก็แล้วกัน เขาก็มั่นใจอย่างนั้นเอาอะไรเจาะล่ะครับ เขาก็มี นะ เขามีวิธีแม่ผมจะไปพูดอะไรให้ชัดล่ะ ถึงเวลาก็รู้แล้วก็แล้วกันเขาเจาะคนจนได้ก็แล้วกัน ธรรมนัสบอกว่า ถ้าเทียบฟอร์มกันแล้วพลังประชารัฐกับเพื่อไทย พลังประชารัฐตอนนี้เหนือฝ่าเขาบอกเหนือกว่า อย่างภาคเหนือเนี่ยเพื่อไทยได้24คนสสนะ พรรคพลังประชารัฐได้3คน คราวที่แล้วนะภาคอีสานเพื่อไทยได้84พลังประชารัฐได้11ภาคกลางภาคตะวันตกภาคตะวันออกไม่นับกรุงเทพนะครับ พรรคเพื่อไทยได้18คน ที่เข้าไปสู่สภานะครับพรรคพลังประชารัฐได้58คนนะ ภาคกลางภาคตะวันตกภาคตะวันออกได้58คน ส่วนภาคใต้เพื่อไทย กินไข่ครับศูนย์คนไม่ได้สักคนหนึ่งเพื่อไทย แต่พลังประชารัฐกวาดมาได้13คนในภาคใต้ ส่วนกรุงเทพ เพื่อไทยได้9คนอันนี้ผมพูดให้ฟังจะได้รู้ เขาถึงคุยใหญ่คุยโตได้ ในกรุงเทพเพื่อไทยได้9คน พลังประชารัฐได้เท่าไหร่12คน เจ๊หน่อยเสียฟอร์มไปเลยครับแคนดิเดตนายกเบอร์หนึ่งของเพื่อไทยเจ้าแม่กรุงเทพ เจ้าแม่กรุงเทพแพ้ครับ แพ้พลังประชารัฐได้9คนแต่พลังประชารัฐได้12แล้วคราวหน้าจะเหลือเจ้าแม่กรุงเทพออกมาจากพรรคเพื่อไทยแล้วจะเหลือเท่าไหร่ถ้าตามดูกัน วันนี้เพื่อไทยก็จะเข็น ดร.ทักษิณลงสนาม จะล้างคราบนายใหญ่คนเดิม ล้างคราบนายใหญ่ได้ข่าวว่า จะขึ้นแคนดิเดตพรรค เพื่อไทยเบอร์หนึ่งด้วย เมื่อคดีความ มันเข้ามาสู่ศาล ตามระบอบของมัน โดยการ ขอให้รื้อฟื้นคดีใหม่ ดร.ทักษิณก็กลับบ้านได้แล้วก็สามารถจะลงเลือกตั้งได้ตรงนี้แหละครับ ใครจะกันก็ไม่ได้ใครจะกีดก็ไม่ได้เพราะมันเป็นเรื่องใหญ่ นายกจะกันจะกีดก็ไม่ได้มันเป็นเรื่องใหญ่ ซึ่งผมได้พูดไว้วันนี้ถ้าใครดูคลิปวันนี้ ดูรายการข่าวทะลุไมค์วันนี้ท่านก็คงจะเดาได้ ท่านก็คงจะวิเคราะห์วินิจฉัยได้ผมไม่จำเป็นต้องพูดให้ชัด เขาจะมาในรูปการนี้จริงๆและเขามาได้ ดร.ทักษิณพูดเองเขาว่าเขาจะกลับบ้าน แล้วจะบอกว่าจะกลับวันไหน เมื่อเจ้าตัวพูดเองผมก็บอกว่าล้านเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์พันเปอร์เซ็นต์100%เขามีช่องทางเขาแล้วตอนนี้เขาเดินเรื่องแล้วแต่เป็นความลับ ผมรู้ลึกๆแต่ผมพูดไม่ได้ เพราะมันเป็นการเดินเรื่องที่เป็นความลับ ฉะนั้นตามดูกันก็แล้วกันว่าธรรมนัสธรรมนวย จะสามารถชนะ โทนี่วูดซัมได้หรือไม่ เอาแค่สนาม เลือกตั้งในภาคอีสานก็แล้วกัน ถ้าทักษิณเล่นเองมาเอง ธรรมนัสก็ธรรมนัสเถอะครับ ประยุทธ์ก็ประยุทธ์เถอะครับ พี่น้องประชาชนเขาเก็บไว้ในใจหมดแล้ว จากกรณีบริหารชาติบ้านเมืองมา7 ปี จากกรณีโควิดที่มันฆ่าชีวิตของพี่น้องประชาชนทุกวันทุกวันทุกวัน แล้วถามว่าคุณจะชนะเขาได้ยังไง จะชนะพรรคการเมืองฝ่ายประชาธิปไตยได้ยังไง จะชนะเพื่อไทยเหรอ จะชนะก้าวไกล จะชนะเสรีรวมไทย หรือรวมกัน หรือว่าจะชนะพรรคพลาดรภาพที่ผมเป็นประธานยุทธศาสตร์อยู่ ผมไปอีสานผมไม่เห็นใครพูดถึงพลังประชารัฐเลย ไม่มีใครพูดถึง ผมถึงบอกว่า บางครั้งเนี่ยเงินมันใช้ซื้ออะไรได้ทุกอย่าง แต่เงินมันใช้ซื้อหัวใจคนไม่ได้หรอกผมจะบอกให้ถึงเวลา รับเงินหมากาบุญรวีก็ได้จริงไหมล่ะ นี่ก็คือรายการ บุญรวีตีข่าว ซึ่งด้วยความเป็นห่วงท่านทั้งหลายเวลานี้รัฐบาลมางุ่มมางาหลาในการจะฉีดวัคซีนจะสร้างภูมิต้านทานหมู่ ผมก็เลยบอกเอางี้เอาภูมิต้านทานในบ้านก่อน สงสารแม่สงสารป้าสงสารน้าสงสารพ่อสงสารปู่สงสารลูกหลานที่อยู่ในบ้าน ไม่มีใครรู้ว่าเอ้ยลูกหลานพ่อแม่มีภูมิต้านทานเท่าไหร่ สร้างภูมิต้านทานตัวเองก่อน ผิดพลาดยังไงไป คนในบ้านจะได้ไม่จากเราไป แต่ถึงเวลานี้เป็นไง เป็นยังไงครับ พ่อแม่ตายอย่างรองอดีตรองผู้ว่านครนายกพ่อตายก่อนท่านผู้ว่ารองผู้ว่าตายก่อนเมียตาย แล้ววันนี้มีข่าวลูกตายอีก บางบ้านตายทั้งบ้าน ผมถึงบอกว่า เบต้ากลูแคนที่ผมแนะนำเนี่ย มันผ่านการทดลองมาเป็นเกือบ20 ปีและมันเคยสู้กับสงครามเชื้อโรคคือโรคแอนแทรกก็คือเชื้อไวรัสชนิดหนึ่งเหมือนกัน เขาก็ใช้ไอ้เบต้ากลูแคนเนี่ยไปสู้กับสงครามเชื้อโรครับประทานไปแล้วมันสร้าง macrophage และ microfat เม็ดเลือดขาวขนาดใหญ่เปรียบไปก็เหมือนทหารตำรวจมันเข้าไปปราบไวรัส มันเจอไวรัสมันปราดเข้าไปฆ่าไวรัส นี่คือเป็นไปตามธรรมชาติครับ ฉะนั้นธรรมชาติต้องเอาธรรมชาติสู้กับมัน นี่คือแนวคิดอย่างหนึ่งซึ่งไม่ใช่ของผม แต่คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้เป็นนักวิชาการนักวิทยาศาสตร์ อย่างเช่น ดร.วิทยากดุมพะ ซึ่งทำงานอยู่ในมหาลัยฮาร์วาร์ด และก็ศาสตราจารย์ดร.นายแพทย์สมศักดิ์วรคามิน อดีตปลัดกระทรวงสาธารณสุขออกมาเขียนหนังสือเล่มใหญ่เลยชื่อหนังสือเบต้ากลูแคนดีที่สุดในโลก ในการสร้างภูมิต้านทานมันใช้คำว่าป้องกันและรักษา ฉะนั้นท่านทั้งหลายอยากหาความรู้ผมพูดได้เป็นวิทยาทาน ที่ผมพูดอยู่เนี่ยเบอร์โทรศัพท์ข้างล่าง2เบอร์ครับโทรศัพท์ไปสอบถามรายละเอียดกับเจ้าหน้าที่ได้ วันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้จากกระผมบุญรวียมจินดาช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและก็ติดตามโฆษณาและก็ ไม่อยากพลาดรายการนี้กดติดตามไว้ครับ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ